ทำอะไรอ่ะฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่งเธอล้ำเส้นมากเกินไปแล้วนะยอมรับซะเถอะว่าไอ้รุ่นพี่สุดหล่อของเธอมันเลว
ไอ้บาสไอ้เป่าไม่มีหูรูด ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไอเขาไม่ได้ทำธุรกิจสีเทาทำไมนายต้องมายุ่งกับเขานักหนาวะ
ฉันทำตามหน้าที่ เธอนั่นแหละที่ไม่ยอมแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องความรู้สึกส่วนตัว ลาออกไปเถอะอย่ามาเป็นเลยตำรวจอ่ะผู้หญิงอย่างเธอเนี่ยนะทำอะไรกับปฏิบัติการนี้ของฉันไม่ได้หรอก
ได้เดี๋ยวรู้กัน ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ทำอะไรเนี่ยจะบ้าเดี๋ยวคนก็แห่มาหมดหรอก
ก็ดีสิภารกิจของนายจะได้ล่ม ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
หยุดหยุดเลยฉันยอมก็ได้ฉันจะยอมไปคุยกับผู้บังคับบัญชาการให้
ก็แค่เนี้ย
มีอะไรเปล่าครับ อ้าว หมวดนุชก็อยู่เหรอครับ
ยกเลิกภารกิจ
ที่ภารกิจล่มเนี่ยเพราะว่าทะเลาะกันมาเนี่ยนะ
ขอโทษครับท่าน แต่นุชเธอยืนยันที่จะร่วมภารกิจนี้ให้ได้ครับ
เพราะอะไรอะนุช
เพราะว่าหนูรู้จักกับพี่ไอซ์แล้วก็สนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ น่าจะแทรกซึมไปสืบได้ง่ายกว่า
แค่นั้นน่ะเหรอ นุช เธอเป็นคนเก่งนะ ฉันหวังว่าเธอเนี่ยจะไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวมาปนนะ ฉันอนุญาตให้เธอเนี่ยกับหมวดบาสสืบร่วมกัน แต่ถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยควบคุมความรู้สึกตัวเองไม่ได้ แล้วทำให้ภารกิจล่มแบบนี้อีก ไม่ใช่ว่าฉันเนี่ยจะปลดเธอออกจากภารกิจนี้เท่านั้นนะ แต่ฉันจะปลดเธอออกจากราชการด้วย
ค่ะท่าน
นี่ ลงทุนเนาะยอมเอาหน้าที่การงานมาเสี่ยง ยอมใจเธอจริงๆเลยว่ะ
ฉันกลัวนายจะสืบคดีแบบอคติต่างหาก ฉันรู้นะ ว่านายเกลียดพี่ไอซ์ตั้งแต่สมัยเรียนนะ แต่ฉันก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไร แต่ฉันไม่ไว้ใจนายอยู่ดี
ฉันคนจริง ไม่เอาเรื่องงานมาปะปนกับความรู้สึกตัวเองหรอก
ฉันจะรอดู
อืม ฉันก็จะรอดูเธอเหมือนกัน
สู้ไปนะคะ ช่วงนี้ทำงานหนักเหรอคะ
นิดหน่อยค่ะ
แล้ววันนี้มาหาพี่ถึงที่บ้านมีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
ก็แค่คิดถึงอะค่ะ
ให้มาสืบราชการไม่ได้ให้มาจีบกันเว้ย
หุบปากไปดิ
นุชว่าอะไรนะคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ พอดีว่านุชหิวน้ำอะค่ะ นุชรบกวนให้พี่ไอซ์ไปเอาน้ำให้นุชดื่มได้ไหมคะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรอพี่แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
แหมชอบนักนะไอ้ผู้ชายพูดคะพูดขาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเจ้าชู้ทั้งนั้นแหละ
เขาเรียกว่าละมุนบอยเว้ย รีบขึ้นไปได้แล้วไป ชักช้าอยู่ได้
นี่ค่ะน้ำ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนุชนั่งรอพี่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ขอขึ้นไปข้างบนไปเอาของก่อน
ได้ค่ะ เฮ้ย ไม่ได้ค่ะ
ฮะ
เออคือนุชมีเรื่องจะคุยกับพี่อะค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ แต่เดี๋ยวพี่ขอตัวขึ้นไปเอาของข้างบนก่อนนะแล้วจะได้ลงมาคุยกับนุชยาวๆ
เชี่ย เอาไงดีวะ นี่มันก็นานมากแล้วนะ หรือว่าเจอกันแล้วต่อสู้กันแล้ววะ ไอ้ปานมันยังเกลียดพี่ไอซ์อยู่อะ ขึ้นไปดีกว่าวะ โดนจับได้ไหม
ไม่ แต่เกือบ
เราได้อะไรปะ
ไม่ หมอนี่ไม่มีอะไรให้จับผิดเลย
ก็บอกแล้วไงว่าพี่ไอซ์เขาเป็นคนดี
มัวแต่ยอกันอยู่นั่นแหละ ฉันไปแล้วนะรีบกลับด้วยต้องไปสรุปงานที่ศูนย์บัญชาการลับต่อ
เออรู้แล้วนะไปได้แล้วไป
พี่ไปเอามือถือมาละ นุชมีอะไรจะถามพี่เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วอะค่ะ งั้นเดี๋ยวนุชขอตัวกลับก่อนนะคะ วันหลังเนี่ยเดี๋ยวนัดพี่ไอซ์ใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ
บายค่ะ
แสดงว่านายไอซ์เนี่ยไม่ได้ทำธุรกิจสีเทา แต่น่าจะมีคนให้ข้อมูลบิดเบือนกับเรามา ตอนนี้ระวังตัวกันด้วยล่ะ เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นพวกเราจริงๆบ้าง
ครับท่าน
หมวดนุชกับหมวดบาสเนี่ยเกาะกลุ่มกันไว้ดูแลกัน ไอ้เจ้าของธุรกิจสีเทาเนี่ย มันคงรู้ตัวแล้วว่าเราจ้องเล่นงานมัน มันคงหาทางตอบโต้เราแน่ๆ
ค่ะท่าน งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวฉันให้ดีมไปส่ง ดีมไปส่งหมอนุชด้วย
ครับ เชิญครับหมวดนุช
ขอบใจ
ไปดิวะ
ทำแบบนี้ทำไมดีม พวกเราไว้ใจนายมากนะ
แล้วไงวะ ความไว้ใจมันกินได้เหรอฮะ เงินต่างหากที่กินได้เว้ย ช่วยไม่ได้ พวกแกอยากเสอะมากวนธุรกิจคนอื่น มันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ
ไอธุรกิจที่ว่า มันคือธุรกิจสีเทานะ แล้วมันก็เป็นบ่อนทำลายชาติด้วย แกทำแบบนี้ทำไมวะ
เลิกพูดมากเถอะ ฉันรับเงินนายมาแล้วอะ ยังไงฉันก็ต้องเก็บเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการลับให้หมดทุกคน เริ่มจากแกก่อนเลยหมวดนุช เฮ้ย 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 มาไงวะ
โชคดีนะที่สายของฉันเนี่ยรายงานเรื่องแกทันคิดว่าฉันไม่สงสัยแกหรือไงฮะ ดีมล่ะ
ไปส่งหมอนุชครับ
บ้าเอ้ย ดีมเป็นสายให้ฝั่งนั้น
ฮะ ไม่เป็นไรครับ ผมติดตั้งโปรแกรมติดตามตัวหมวดนุชไว้ครับเพราะตอนที่ตามสืบด้วยกันผมกลัวหมวดนุชจะใจอ่อนแล้วก็พาไอซ์หนีไปอะครับ ผมว่า ตอนนี้ผมรู้แล้วครับว่าสองคนนั้นอยู่ไหน ผมจะรีบไปช่วยหมวดนุชครับ
ฉันไปด้วย หมวด ฝากเคลียร์พื้นที่ต่อด้วยนะ ฉันจะพาไอ้คนทรยศกลับองค์กร ไป
นุช เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ เจ็บตรงไหนไหมเนี่ย ไปหาหมอไหม
นี่นายเวอร์มากฉันไม่เป็นไรหรอก
นี่ ฉันถามจริงๆเหอะ นี่เธอชอบไอ้พี่ไออะไรนั่นจริงๆเหรอชอบแบบ ชอบเป็นแฟนเลยเหรอ
ก็ชอบแบบไอดอลอ่ะแต่นายคงไม่เข้าใจหรอก นายมันซื่อบื้อ
รวมถึงไม่เข้าใจความรู้สึกเธอด้วยใช่ไหม เธอชอบฉันใช่ไหม
ทำไมนายถึง
ไม่เจอนานเลยนะ สบายดีปะเนี่ย คนต่อเลย นายทำงานของนายไปเถอะ อยากได้อะไรเพิ่มก็บอกนะ
ทำไม นายมั่นใจเหรอว่าซ่อนของไว้ดี
เปล่า ฉันแค่มั่นใจว่าตัวฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
รู้มานานแค่ไหนแล้วว่าโดนจับตามองอยู่
เมื่อวันก่อน ตอนที่นายกับนุชทะเลาะกัน <laughs> อะไรกันเนี่ย โดนทางการสงสัยว่าทำธุรกิจสีเทาซะงั้น แต่สองคนนั้นน่ะ ก็ยังเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ทะเลาะกันได้ตลอดเวลา ฉันเข้าใจนะ ที่ทางการจะสงสัยฉันน่ะ เพราะหุ้นส่วนฉันแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้น แต่ฉันยืนยันเลย ว่าไม่ว่าหุ้นส่วนฉันคนไหนจะทำอะไรไม่ดีมา บริษัทฉันไม่เกี่ยว และฉันยินดีที่จะให้ตรวจสอบ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงินหรืออะไรก็ตาม ขอมาได้เลยนะ ฉันพร้อมให้ความร่วมมือ
อืม ขอบใจ
ยังไม่บอกนุชอีกเหรอ เรื่องที่นายชอบนุชอะ
ไม่ต้องมายุ่งได้ปะ
ว่าแล้วเชียว เกลียดฉันจริงๆด้วย นี่ ฉันจะบอกอะไรนายให้นะ ความรู้สึกของนุชอะ ที่ชอบฉันก็แค่เด็กหญิงคนหนึ่งที่ปลื้มรุ่นพี่เท่านั้นแหละ แต่ฉันรู้นะ ว่านุชคิดยังไงกับนาย นุชน่ะ ชอบนายนะ แต่นายอะ เลิกทำตัวแบบนี้ได้แล้วนะ ผู้หญิงเขาอะไม่เก็ตหรอก ชอบเขา ก็บอกเขาไปตรงๆดิไม่ใช่ไปแกล้งเขา
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก ฉันรู้ว่าฉันควรต้องทำไง ฉันขอโทษนะที่ชอบแกล้งเธอ ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะแสดงออกไปยังไง พอรู้ว่าเธอชอบพี่ไอซ์ฉันก็เลยพานโกรธแล้วก็ทำตัวงี่เง่าใส่เธอไป
ฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ไปชอบคนทึ่มอย่างนาย แต่ก็ชอบไปแล้วอะเนาะ ก็ต้องทำใจ
ไม่ต้องทำใจแล้ว ฉันจะปรับปรุงตัวแล้วก็พูดจาคะขาเหมือนพี่ไอซ์ เอาไหม
อะไรที่ไม่ใช่ตัวนายอะอย่าฝืนเลย ขนลุก
เป็นแฟนกันนะ ต่อไปนี้เราจะเป็นคู่รักมือปราบแห่งหน่วยสืบราชการลับ เท่ไหม
อืม บ้า ไม่มีคนมาเห็นหรอก นี่ ทำตัวดีๆแล้วกันนะ
ครับ
บาย